น่ะวันนั้นนั่งรถไปด้วยกันน่ะ ยายหันรับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์เจ้าภาพตลอดเลย และที่สำคัญนะ ยายหันน่ะ เป็นคนที่แก้ปัญหาช่วยเจ้าภาพ แก้ปัญหายังไง ค่าจ้างบ่ถึง ค่าจ้างบ่ถึงเนี่ยก็เอาเนี่ยก็ว่าเอาจังสี่ซะ ค่าจ้างบ่ถึงขอเข่าขอหมู ขอเหมาพื้นที่ขายของในบ่สิหาคนมาลง นี่คือยายหัน เนาะ ยายหัน กับบอสโนต กับผมอะ สำคนในครอบครัวพี่น้อง ข่อยเคยเว้าหลายครั้งแล้วว่าอันนี้มันกลางเคยแล้วมันกลางฤดูกาลหรอบอกมอส อันนี้มันกลางฤดูกาลแล้วผมไม่เคยพูดเลยเนาะผมขอพูดหน่อย ผมขอพูดหน่อย กำลังหลักสำคัญของอีสานนครศิลป์น่ะ นอกจากผมกับบอสบอสโน้ตกับเฮียหน่อยแล้ว ก็คือยายหันนี่แหละ พี่น้อง เขาบอกถึงเล่าเนี่ย ไม่รู้เป็นไร อยากพูดถึงยายหัน อีสานนครศิลป์ผมก็ไม่ได้ไปไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าเอาจริงผมมีธุรกิจเยอะเนาะมีธุรกิจเยอะพี่น้อง เข้ากับสิเป็นไอเดียเป็นสมองเป็นการเงิน ช่วย support วงไปก็เหมือนเฮียหน่อยนั่นแหละเนาะ ช่วย support วงไปในสิ่งที่เรามีเราถนัดเนาะ อยู่ดีๆก็อยากพูดถึงยายหันนะครับทุกคน ยายหันเนี่ย เป็นกูรูหมอลำ ทุกคนน่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นกูรูกูรูหมอลำได้นะ แล้วก็ล่องผิดล่องถือมาคือกัน อีสานนครศิลป์ซุมือเนี่ยพี่น้องคิดเบื้องว่า คนจอยๆผู้น้อยๆเนี่ยขับรถเอง ขับรถไกลมาก เราให้จ้างก็ไม่จ้างอยาก save เงินซอยเฮ้ายายหันรู้ว่าวงไม่มีกำไรเยอะ วงไม่มีกำไรเยอะอะไรที่ช่วยบอส save ได้แกทำหมด แต่ก่อนนะหลังๆมานี่ผลานพี่น้อง ชุด เนี่ยว่าสามเดือนอยู่เอาขอกูซื้ออีกแล้ว เฮ็ดอีกแล้ว ขน มันเก่า ขอกูอีกแล้ว เลิศนี่หันนี่เลิศ เลิศแห้ง อยากได้ชุดไหนส่งมาอ่อยเฮาก่อน งามเนบอส รู้ว่าข่อยวางไหนไม่สวยไม่เอาไม่ผ่านไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นแหละ เงียบไปเลยมันอาทิตย์หนึ่ง บอส ข่อยคืออยากได้อันนี้แท้ชุดเก้านั่นแหละ เขาสิแพ้เขาบ่ได้เด้พะนะ แพ้ผู้ใด หนู แพ้ผู้ใดยายหานกูมาเงินคักแท้ แพ้ผู้ใดกูถามเนี่ย เหรอ ศูนย์หรือพุ่มขึ้น ศูนย์ขึ้นพี่น้อง มันสิแพ้ผู้ใดกูถามนะ อันแนวอันเรียบหรูดูดีเนี่ยบ่เฮ็ดดอก มักเฮ็ดอุญุไอหยะแล้วมาบอกว่าคนเบิ่งหมอลำเนี่ยเขามักอุญุไอหยะพะนะ ไปดูหมอลำสิได้พ่อเจ้าจะไปอยู่จะไปบ้างอะไรบ้างอยู่นะครับ พี่น้องมันก็ล่ำเดือกล่ำเดือนเนาะบอยกับเหตุงานเหตุการณ์เนาะผมตื่นเช้ามากเลยนะผมจะบอกให้นะทุกคน ผมเป็นคนนอนหน่อยตื่นเช้าพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่เป็นคนพันเมื่อคืนฉันไม่ดื่มเลยว่ะ
หรือเปล่า
ไม่ดื่มเลยเมื่อคืนกูกลับมานอนไม่เหรอเหนื่อยมากเมื่อคืนเหนื่อยมาก อยากเห็นตัวเป็นๆได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสว่าจะไปนะครับออมออมแอมนครแก่นอายุบอกถึงยายหันก่อน เราถึงยายหันก่อน อีเท่านี่ กูศูนย์คัก ขันว่าอยากได้จอ สามแสนพี่น้องจอมือสอง บอสอุ้ยมองหนีเฮาเนี่ยมันโล่งไปเนาะ ขันมีจอใส่ใหญ่นี่เจ้าคือเบิงเด้อสปอนเซอร์ขึ้นกราฟิกขึ้น ไผจิมาสู่เฮาบอส โอ้ย มีไงลิงสแมัสารเอ้ยกูศูนย์มาสั่น กูก็ได้ซื้ออีกสามแสน บ่มีเงินเด้ขาดทุนเด้ฤดูกาลที่สองนั่งซื้อ หูเห็นว่าเขาเงียบไปสักพักหนึ่งอีโทรมา อันกระจายลงทุนตาฤดูกาลนี่ล่ะฤดูกาลหน้าก็บ่ได้ ซื้อแล้วล่ะจอนั่นน่ะบอส ฤดูกาลที่สามสิเปิดวง สลอแลนไปเบิ่งวงได้ก่อน วงเจริญเห็นเขามีอันลิฟเคยมีหยังก่อนมอด
ลิฟต์นั่นแหละ
ยกนั่นไหม
เออนั่นแหละ
อยากได้แสนกว่าบาท มันต้องมีได้บอส ซื้อเถื่อเดียวหนึ่งเด้ เขาไม่ได้ซื้อดูดอกเขาซื้อเถื่อเดียวหนึ่ง ซื้อดิบแล้วซื้ออีกบ่ ซื้อเครื่องปั่นไฟสำรองอีกบ่นี่ ตัวกูสุปี ตัวกูสุปีว่าบ่ได้ซื้อไฮโดรลิกเออ ไฮโดรลิกเนี่ยคอยอนุมัติอาทิตย์สุดท้าย คืนแต่นางอ่ะแต่นางไปดิวไว้หมดแล้วนางไปดิวไว้หมดแล้วพี่น้อง ประเด็นคือนางไปดิวไว้หมดแล้ว ป๊าดโอ้ยออกงานไปว่าพ่อสองเดือน ชุดนี้เฮาอเดบเอาเดบอลเฮาประหยัดได้บักหลายเด้ฤดูกาลนี่มันพอเหลือเงินอยู่ได้บอสบอสเราเหลือข่อยสิว่าเจ้าจกหลายมันเหลือเงินอยู่ กูก็เป็นสิหวังดีกับกูพี่น้องเอ้ยอยากให้กูเหลือเงินเหลือทองอยากกูได้เงินค้ำกำแก้วขึ้นกูลงทุนไปประมาณหน่อยๆจะก็สิบล้าน จะจักสิบล้านพี่น้อง ส่งรูปมาอีกแล้ว ชุด บ่เว้าบ่หยัง เปิดให้เบิ่งก่อน ไม่พูดจาอะไรทั้งนั้นนะ ให้เบิ่งให้เบิ่ง แม่ใหญ่หันลูกฉันพิมพ์หานางก่อน เบิ่งขอใหญ่เบิ่ง ความฉลาดของนาง ความฉลาดของนางนี่ นี่ ส่งมา นี่ ส่งมาแบบนี้แปลว่าอยากได้ ส่งมาแบบนี้คือ อยากได้อืมนี่เลิศ อืมอย่าปาก อย่าปาก เห็นแล้วเงียบๆไปนี่ ข่อยบ่อยากเว้าอยากหยัง ปฏิสัมพันธ์กับนาง เพราะว่าขันนางว่าข่อยอารมณ์ดีหรือข่อยหยังนางสิขอข่อยเสื่อนเสื่อนี่รถ อย่าปากพี่น้องข่อยเบิ่งอีกหลายครับ หลาย หลาย เพิ่นอยากได้หยังมาเนี่ยนี่เพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่อันบอกเขาตรงๆเพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่เพิ่นสิโพสในเฟซเพิ่นก่อนอืม โอ้บ่อยากเบิ่งหลายโพดหลายโพดที่หันนี่ ข่อยบอกเลย เสียข่อยนี่ ไม่หันเนี่ยอยากได้หยังนี่ สิเว้นไปสิฮู้จักนิสัยเฮา อีเฒ่านี่ แก้มโกงคักมอดเขาเฮ็ดลิงเฮ็ดหยังแล้วไปนี่กลุ่มปิดก็สิมีกลุ่มปิดกลุ่มหยัง ไม่นะเว้าหยังขึ้นแล้วก็ลืมไปแล้วเขาก็มาถามมานั่นมานี่เคยเป็นชิ้นเป็นอันไหมทำงานทำการนี่ คือว่าจะประชุมบทประชุมหยัง
เคาะมือแล้วบ่
นั่น
เคาะมือมาเลยนี่มือไล่ๆบ่ได้ว่าเขาสิได้เปิดขายบัตรนี่
แล้วมึงเอาสแต็กยังจะทำกลุ่มปิดกลุ่มนั่นกลุ่มนี่ในเมื่อมึงมาวางแผนมึงมาประชุมไปหยัง
เขา มีอีหลี สร้างวิกสร้างหยังล่ะแหม่
นครพนมโอ้ก็อยากไปแต่คือไกลแต่พี่น้อง เดือนมีหน้างานเปิดโรงพยาบาลแล้วงานอาจจะหลายครับอันนี้พูดถึงยายหันเนาะ แต่ว่าดีบอกก็ดีอยู่ดอก ได้กับจิ้งจอก เป็นจิ้งจอกยายหันเป็นจิ้งจอก อยากได้อย่างน้ำเฮานี่สิส่งรูปมาก่อน ขอยากได้ยังสิบอกว่าบอสอันออกงานแถวนี้เหลือหรือดอกเพราะเหลืออยู่โน่นนี่นั่น ไม่ได้จกทุนดอกปีว่างหันบอกบองสี่เดเลย คอยเซ็นให้เจ้าบ่จกเงินจักบาทหรือว่าคอยจกไปจักบาท หาล้านกว่าบาท ข่อยจกเงินไปหาล้านกว่าบาท นี่ข่อยเพิ่งเอาเงินขึ้นมาล้านกว่าบาทนี่ เพิ่งได้เงินขึ้นมาล้านกว่าบาทนี่ เดี๋ยวเรื่องยายหันก่อนพี่น้องมื้อนี้ข่อยจะบอกเรื่องยายหัน ตัวตึงอีสานนครศิลป์คือยายหัน ใครจะบอกความจริงจอกของเราให้ฮู้ คันอยากได้ชุดไหมอยากได้ยังนี่สิบอกเลยสิถ้าเป็นทรงยอดมาเบิ่งเบิ่ง ทรงส่วนตัวน้ำก็ไม่ได้เบ้าเล่น นี่ นี่เบิ้ง จองทำสัญญาเท่านั้นเท่านี้นี่ยายหันที่ส่งมาแบบนี้นี่เฮ็ดตารางยังไงนี่นี่นี่ นี่โอ้ย กูศูนย์ กูศูนย์ ให้เขาเห็นตัวเงิน ว่ามันเหลือเท่าไรเท่าไร ออกงานอยู่หางานแล้วก็ซื้อชุดอีกเซตหนึ่งกำไรเมิดแอดแลด อย่าปาก เดี๋ยวสิเว้าลูกเรื่องสามคนน่ะเดี๋ยวสิเว้าต่อเว้าเรื่องนี้หันก่อนมื้อนี้อดใจฟังตั้งใจฟัง ให้ตั้งใจฟังให้ความร่วมมือกับบอสโนดนำ ก็คือจังบอกกับหมอลำเตยเตยไหลเขาลำเลืองก่อนตอนนี้เขาลำเลืองอยู่ อย่าฝ้าวบอกเตย ศูนย์ ศูนย์พี่น้องเลยศูนย์นี่หันนี่คือศูนย์ครับ อีเถ่านี่ ตัวตะกูรู้การที่แล้วกับตัวตะกู ไม่ได้จกดอกบอส <laughs> ซื้อเอาซื้อเอาเขาสิแพ้เขาเด้พะนะโอ้ยกูศูนย์ อันนี้คือยายหันนะครับ มีครับทุกคนครับอยากทำอะไรไปทำเลยนะครับที่กรวินคลินิกรณพีคลินิกโรงพยาบาลถ้าใครที่ถ้าใครที่ มักยาสลบกลัวการเจ็บตัวหรือโน่นนี่นั่นให้ไปทำบอสแนะนำไปทำที่โรงพยาบาลนะครับ เนาะมีพยาบาลดูแลอย่างดีนะห้องผ่าตัดได้มาตรฐานมากพี่น้องห้องผ่าตัดอย่างใหญ่นะครับผมแล้วก็มีหมอวิสัญญีแพทย์ด้วยนะครับทุกคนเนาะถ้าใครที่อยากสวยแต่กลัวเจ็บให้ไปที่โรงพยาบาลนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพูดถึงเล่หันก่อนเนี่ยอีกสิบนาที ยังไงบอสก็ต้องขอบคุณยายหันนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งให้กับอีสานนครศิลป์นะเป็นกลไกสำคัญเลยพี่น้องเป็นกลไกสำคัญของอีสานนครศิลป์ยายหันเป็นคนที่นอกจากจะเป็นกูรูหมอลำแล้ว เราเป็นคนคิดถึงคนอื่นคิดถึงคนอื่น งานไหนที่มันไกลมากมันโดดมากเราสิบ่หลับเลยเราไปไปได้กับบ่คุ้มบ่คุ้มเมื่อยบ่คุ้มเสี่ยงขึ้นเขาขึ้นหยังไปไกลๆจังสิเราก็สิบ่ค่อยหลับถ้าเออคือไปแล้วไปนครสวรรค์เราลงมาไลมาอยุธยาโน่นเนี่ยเออเราสิหลับนี่คือยายหันเนาะบอสต้องขอขอบคุณยายหันด้วยนะที่ที่เป็นส่วนหนึ่งและเป็นกลไกฟันเฟือง สำคัญเนาะทำให้อีสานนครศิลป์มีงานเนาะมีงาน มีงานมีกำไรพอได้ล่อเลี้ยงคนในองค์กรไปพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องขอบคุณยายหันจริงๆนะครับแล้วก็ ต้องให้บอส บอเหตุหมอลำหรือบอสเมี่ยงเป็นไปบอสกระแสยายหันเนี่ยดูแลในส่วนของบอสเนาะพี่น้องเนาะ แกเป็นคนน่ารักครับยายหันเป็นคนน่ารักกับบอสเนี่ยก็คือเราวานอะเราโพสต์ว่าเมื่อยนะขอโทษไปด่าเลย ถ้าผู้บริหารยังเหนื่อยอะแล้วทำไมทีมงานเขาจะไม่เหนื่อยอันนี้เรื่องจริงผมก็โทรไปด่าเลยไปปรับทัศนคติแกใหม่ ไปปรับเล่าใหม่ไปปรับโน่นนี่นั่นใหม่ทุกอย่างต้องบอกกันได้พี่น้อง ทุกอย่างต้องบอกกันได้ต้องแกก็สอนผมได้ในสิ่งที่ผมไม่เข้าใจผมก็ เรียนรู้ผมไม่ได้มองว่าผมเป็นนายทุนผมนนนี่ใครบอกฉันหนึ่งไม่ได้ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บอกผมได้เตือนผมได้สอนผมได้อันไหนผมผิดผมเรียนรู้ปรับปรุงเนาะยายหันก็เหมือนกัน อันไหนที่ อันไหนที่ผมคิดว่าต้อง เฮ้ยแม่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ววัฒนธรรมการดูหมอลำมันเปลี่ยนไปแล้วเราทำแบบนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม แกก็ต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้พูดถึงยายหัน ต่อไปสิเว้าถึง ลูก อีแอนนี่พี่น้อง เดี๋ยวตนมันอยู่ในอีแอนนี่ก็บักสกาย มาขอเกิดน้ำ